เจ้าเห็นยังจี้ยังเจ้าจี้เห็นยังนี่นะบ่
พี่น้องมีหยังปลารสเลว
ข้าวปลารสเร็วกับปลา
ปลาคอน้อย
แม่น
ปวดดอกจากกับบ่บ่ได้ให้มันใหญ่จักดิพี่
แก้วแก้วปลาแดก
พี่น้องเอ้ย มีฮอดเส้นผม บาทที่นี่ อ่า มีหยังอันนี้ ปลาเด็ก
จำนำปลาแดก
เออปลาคอน้อยปลารสเลวน้อย
โดย เอาพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเบิด
สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
สุขุสุคน ทอดหมูสามชั้น
ที่ทอด ทอดหมูสามชั้นห่อชม พี่น้องเอ้ย
โดย
เลย อ่าโธ
ใช้ลูกหลานมาหนึ่งมากินข้าวลูกมา
่
อืม
อัดคลิปอยู่ได้บ่ดิ
โดยสบายดีเด้อเนาะ
มามากินข้าวบาทนี่เนาะ
พี่น้องเอ้ย
ตายเลย
บ่ผู้ใดไปจับป่ามานี่เพราะให้มันใหญ่ในจังหน่อยก็ได้ดอก
ไม่จับแบบมันลงต้นลงดี
อ่า โดยสบายดีเด้อโดย <coughs> พี่น้องเอ้ย
เอาปลาดุกกัน
ใช้คือบ่มานั่งกินน้ำกันพี่
แยกไปนั่งกินเนี่ยค่ะ
เอ๊บ
ถามไหม
โอ้
อ่าสบายดี
สบายดี สบายดี
สบายดีโดยพี่น้องเอ้ย อ่า
นี่
พอดีมาเจอกันอยู่ เพื่อนลุงเฮิมมานี่พี่น้องเอ้ยอ่ามาตุ่มมาโฮมกันพอดี
โดย
วันพระเนาะเป็นลง
มันผ่าไง
ใส่บาตรทำบุญกันแล้วก็มาอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
ปลาดุกแดดลุงได้มาได้ใช้คือได้แต่
อ่า
อืมมากินข้าวได้เนาะ
มาแต่เบาลี่บ่จักบ่แม่นบ่รู้
บ่แมน
บ่แม่นเบาลี่บ่ตอนนี้
พอต้องโอม
เออ
โอมมาให้
ปลาดุกแดดแต่
อ่าอ่าอ่าพี่น้องเอ้ย
ฝนตกเนาะได้ปลาดิอันแม่นเนี้ย
ใช่ปะ
ได้ปลารุ่นแล้ว
ปลารู้แล้ว ตรงนี้เหี่ยวลายพี่น้อง
โอ้ยคันว่านั่นนี่แกงเส้นไม่สมเลยพี่น้อง
เลย
ปลารสเนี่ย
อื
แต่เมนูปลาบริแล้วบ่ค่อยมากหรอกเนาะ
ม เอ่อนอกจากปลาหมึก
โดย
เพื่อสิกิน
เบิ่งพี่น้องมันขอชิมเบิ่งห่อสมมันว่า เมแล้วห่ออยู่ซินูเป็นนี่ยังบ่นี่เบิ่ง
อื
ขอชิมดู
มพี่น้องเอ้ย
เชียร์มือน่ะลุงเลย
อาอาชีพไหนวะ
ชื่อมัน
ต้องมกก่อนบ่ไหวแล้วแบบนี้ฮะ
คือมันเป็นไก่สนูมันน่ะพกเส้นห่อ
โดย
ถิ่นไม่เชื่อ
อื
เน่า
ม
เป็นขาย
เดี๋ยว
เดี๋ยวลุงจะทอดครับ
เอาเอาพี่น้องเอ้ยเตรียมตัว เดินทางพบในมื้อนี้ขึ้นเหนือ
พอทอดนั่นน่ะ
พี่น้องเอ้ย
แม่น
อืมใช้ข้าวของเสื้อผ้าที่เจ้าเก็บแล้วบ่
ยุ่งยังอยู่
นั่งเลย
เฮาสิไปอยู่จักมื้อจักคืนแนวใดนี่
เราสิสามมื้อสองคืน
คือก็นะมัน
กินข้าวกันไหมลงมา
แน่ๆนี่สองคืนเนาะนอนเนาะ
โดยง่ายสองคืน
อื
เพราะมื้อนี้เฮาไปนี่ก็ถึงฮอดนี่ก็ค่ำแล้วนี่คืนหนึ่งคืนนี่
ม หนึ่งคืนแล้วมื้ออีก
มื้อถัดมาก็เป็นมื้อที่ไปอัปเดต มัน
แต่ว่า
มาเดินทาง
ไปเที่ยวนี้นี่สิสิอัปเดตสิบ่หลายปานใดเด้อเพียงเด้อเพราะว่าลุงว่าอยากไปเคสใหม่นำแน่
บุกไปบุกบ่
แม่นเพราะว่าอัปเดตมันก็จำอัปเดตอยู่สวรรค์คือเก่า มันจะไปเก็บแต่งานเก่ามันก็บ่แม่นอีกนะเราก็ไปงานใหม่นำแน่
โดย โดยโดย จักแนวใดแล้วบ่ลีบ่ได้จักน้ำซุมเจ้าได้บ่เคยขึ้นจักเทื่อ
ลุงจะพาขึ้นไป
พี่น้องเอ้ย
ว่า
จะเพิ่นสิพาไปทางใดแล้วไปตามหลังเพิ่นนี่แหละ
เพราะว่าคันไปก็ไปมอบของของให้น้องน้ำหั่นนะกันมันเพราะมันมีงานเก็บแต่น้องน้ำก็แม่น้องสมใจสองคนน่ะที่เหลือก็ต้องไปหางานใหม่ไปเลย
อืม อ่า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 พี่น้องเอ้ย
จะซื้อไปมาม่าคนละกัดสองแก๊สก็ไปแจกพี่แจกน้องเพราะได้ พ่อเคสแต่ที่มันนักๆนะครับกัดอย่างว่ากันดีทีนึง
เราได้สิแวะซื้อมีอยู่ข้าวต้มขนมน้ำรสแล้วก็สิแวะซื้อเพิ่มอีกอยู่ อันห้านน้องบิวลี่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยติดรถติดรางไปเนาะ
โดย
เอาเงินเอาทุนตัวเองนี่แหละกัดฟันใส่นี่แหละ
หรือว่าเขาก็อยากไปตรงที่ว่า พี่น้องเพิ่นท่านได้ถือช่วยเหลือหั่นนะบ่ดิ
ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
แม่น
อืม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 
แต่ว่าไปแบบนั้นให้ว่าไปแล้วก็แบบให้มันแบบว่าให้มัน ชุดมันสวยซะ
เจ้าเจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ย
แบบ
ขึ้นจักคนรอบนี่มีไผแจ้งมาแหน่แล้ว
ประมาณห้าคน
อื
ทุนทรัพย์ออกเองพี่น้องชุดนี้นะ
ม โทรศัพท์
แม่นออกเอง ไปด้วยใจไปด้วยใจ
เอาเอง ไปด้วยใจ
แม่น
เอ่อ
เพราะว่าเอ่ออยู่อยู่อยู่แขวงสะหวันนะเขตเฮานี่คือ ว่าง่ายอยู่ในเมืองเนี่ยมันมันเริ่มสิบ่มี อ่า เขตที่น่าสนใจแล้วเพราะว่ามันเฮาก็เลยเริ่มช่วยเหลือได้หลายแล้ว
เฮาไปถ่ายกลับไปกลับมากับพี่น้องเพิ่นก็บ่เบื่อแล้ว อยากเบื่อเว้าง่ายๆตรงๆนี่แหละ
แม่น
มันจำเจเพิ่นเนาะ
พี่น้องเอ้ย
แม่นมาบุญมามา
อืม เอาเนาะ
อ๋อไปตั้งกล้องมา
ตั้งกล้องมาแล้วบ่บุญก็ได้เอาเดี๋ยวปิดปิดก่อนจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เอา
มา
นี่สม
บัดนี้ ตัดภาพมาบัดนี้บ่าวบุญพี่น้องนั่งกินง่วยง่วยอยู่
ไม่มาเวียนไฟใส่ละ
โอ้ยเนาะหิวคือกันเจ้าก็ได้เนาะ
ถือกันเอ้าสบายดีน้องเนื้ออ่ะ
เอาข้อยค่อยว่าซีนว่าลงใส่บาทแล้วค่อยมันอันนี้ค่อยกับมันค่อยไล่พวกนี้มันเหลือ
บ่ได้แม่นของเรือบ่
บ่อันนี้บ่แล้วอันนี้นี่นี่เฮ็ดสิเตรียมลงให้ย่าได้บ่แม่นว่าเฮ็ดในนี่ได้
อันนี้ แม่นบ่
เอ้าจังว่าแท้นี่
เดี๋ยวจะบอกจะบอกของเรือ
บ่แม่นเนาะค่อยเว้า
เอาง่าย เอาง่ายคำว่าคำว่าของเรือเป็ดนะข่อย
บ่บ่แม่นฉันด้วยเว้าไปเรื่อยๆอันนี้ข่อยสิลงไปใส่บาตรเจ้าเข้าใจบ่ลงไปใส่บาตรแบบว่า
เอ้ยเนาะ
เออคือข้าว คือข้าวหมูทอดอยู่ไทยนั่นเด้
อืม
พี่น้องเอ้ย
ข้าวเหนียวหมูทอดนั่นเออ
โดยโดย
เจ้าก็กินเบิ่งมันสิเป็นหยังค่อยถามเจ้าแน่
บ่เป็นหยังบ่
สิเป็นหยัง
บ่
อิ่มอิ่ม
เมียอีหยังหั่น
แจ่ว
จ้า
เอาแจ่วซีฟู้ด
แม่นบ่
โอ้ยข่อยใส่น้ำปลาแดก
อืม
ปรุง เออ
เจ้าอยู่บ่
เอาเจ้าก็จ้ำลงเบิ่ง มึงเนี่ยพี่น้องจ้ำสังกะยานโอ้ยคนเด้คือบุกกอกแตกนี่
บ่จ้ะแม่นมีก็
มันสิมีก้างหยังแจ่วซีฟู้ดสิมีก้าง
เอาเอาเอาโอเคบัดเดียวหนึ่งสองสามครบ
เออ
อื
เว้
ม
ย
บีบบักนาวใส่อีกบ่มันเค็มๆหน่อยนึงบ่
ผมดู
อันนี้นี่คือแจ่วซีฟู้ดพี่น้องแจ่วมันมากินกับปลาหมึกย่างมายังสินะไอ้ลุงน่ะมา
โดย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวปลาหมึกอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยปลาหมึกอ่ะ
เอามันมุ้ยปลาหมึกย่างเขากินกับปลาดดแล้ว
อืม
โอ้ยเนาะอันนี้ก็บ่ได้ทอดซ้ำนี่นะมึงเนี่ยบ่บุญ
อืม
สมเลย
ปลาหมูว่ะ
สมงัวสมงัว
อืม
เออ อ่า
อันนี้ก็สิ้นงัวพุ่นเลียมือเลียตีนโอ้
เจ้ากินอิ่มหรือเปล่า
ย เอ้าข่อยสิถ่าเจ้าหยังทางอ้อแท้
อืม โอ้ยบ่ดีอ่ะ
บ่ลียังอยู่
เอาจ้ะ
เจ็บท้องอยู่เลยบ่บ่ขอบใจขอบใจ
ทุกกับบ่สินเนาะ
อ๋อข่อยย่างจุบเจือแต่ว่าวันที่นี่เนี่ยข่อยอันว่า
มันก็อย่างให้มันบ่เลือกข่อยนะ
โอ้ยข่อยสิตัวเจ้าหยังบ่บุญสิ้นเพิ่นใช้อันว่า
เนาะ
สิ้นเพิ่นใช้สี
<laughs>
บ่นะข่อยว่า
ฟาดหัวจักบาทใช่ไหมยังนี่ข่อยย่างจุบเจือ
เบิ่งเจ้าเบิ่งชนมันนี่
อ้าวชนมันทั้งชนมันมันกับแบบว่ามันถึกไผแบบว่าอันนี้แน่นี่ทั้งปลายมันนี่เจ้าว่ามันชุกบ่ซะ
ทุกอยู่บนอย่างนี้
โอ้ยเด้ขี้เดียดเด้คนมันช่างติเป็นนี่แท้
มันคือซอยจุเนาะ
แข่งบ่
มันแข็ง
เดี๋ยวมันได้สิคือตัวนี้มันสิ้นแห้ง
อืม
แต่บ่ย่างก็ยังกินได้นะมันถึกตากแดดหลายมื้อเลย
บ่
มีหยังอีกบาดที่นี่
กีจะคางบ่
กี่ราคา
งอกไปเลย
บ่แม่งเกลือ
เอ้ค่อย
ก่อยว่า เทื่อหน้าเจ้าสิบ่ได้กินเหล้าดอกเจ้าตี้เป็นบ่บุญเลย
อ่า ติเป็นไงทอดปลาแหลกก็ว่าทอดปลาแหลกใหม่ อ๋อป้าจอยเฮ็ดให้กินนี่บ่ข่อยถามเจ้าเดอยู่เฮือนน่ะบ่
บ่มีอะ เพราะว่าหน้าข่อยมันมีปลารสแหละ
บ่มีจังได๋นะอันมีตู้เจ้านะแม่นะแม่ป้าจอยมันคือสิหลายแท้แต่เก่า
บ่มัน บ่อยู่ได้อยู่ห้วยเด้
เนาะอยู่ให้นะ
แม่นมันอยู่เพียงโน่นเถียง
เออมีแต่ปลาซิว
เออคือปลาคอ
ปลาซิวปลาสอยมีเนาะ โอ้ยจำเจียวเป็นแต่ย่านแท้เด้
อืม
จริงๆข่อยมีอยู่กิโลแต่ข่อยบ่ทอดให้เจ้ากินซื่อได้
เนาะ
แม่น
มากินเนาะ
เบิดแล้วบ่เฮ้ยเบิดแล้วเนาะเบิดแล้วเบิดแล้ว
อ่ะเอาบ่
เอ้าใคร
นี่
มาบัดนี้มันข่อยบ่
อืม เอา
อ๋อ
ทับชายก่อน
เดี๋ยวข่อยพอดีว่าข่อยมีธุระคุยนี่กันแป๊บนึงเด้อ
เด้อเด้อบ่เป็นหยัง เอาสรุปให้ได้ได้เฮาขึ้นเหนือ
โดยน้องสบายดี
อืม
บ่บ่บุญเอารถเจ้าขึ้นบ่
เอาขึ้นอยู่
โอ้เออๆเพราะว่าซั่นก็
โดย ครับผม
อ่า
บัดนี้ไปน้ำบ่ม่วนนี่
ไปนำไปนำ
ว้าย
ก็ว่า เอ่อให้ บ้านนี่นะขึ้นนอนนำ อ่าหลาน
อืม
ขึ้นนอนนำเมียข่อยนี่แหละพี่น้องให้มีลุงเอิมขึ้นไปนอนนำกัน
โดย
อ่าสองไอ้น้องเพิ่น
อ๋อ
ขึ้นไปนอนเป็นหมู่หั้นนะ
คือกัน
ให้เพิ่นขึ้นไปนอน
ต้องนอนนำกันเพราะว่า ข่อยก็มีน้องสาว
มานอนนำเออแม่นแล้วเนาะเจ้าก็
ท่านก็ไปว่าแล้ว
โดย
เพราะว่าบ่มี
อืม
ผู้มาอยู่นำอ่ะ
เพราะว่าหัวอกเดียวกันได้บอดี้กับบบุญนี่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยลูกบ่ทันพอปีนะ
ยังบ่ฮอดสองเดือนจ้ำก่อนน่ะ
เออ <laughs> ก็ยังได้ช่องเดือนปลายเลย ช่องเดือนปลายก็ปานกันเลยบ่บุญเด้ยเป็นได้ลูกเจ้า
ฮะ
เล่นไฟแล้วบ่
เกินแล้ว ปิดไฟ
เลือด ตานี่เลือด <laughs> เคย ว้า
เบิ่งเฮิงพุ่นนะแน่เบิ่ง
เออ เออ บ่ไหวบ่ไหว
มอดมอดไฟนี่ก็เอาละ
โดยโดย
ต้องกำ รับพุ่นละ
พี่น้องเอ้ย
ตีถ้ามาตื่นมากินนมนี่
อืม
ตีสองเนาะตีสองครึ่งบางเทื่อ
ไอ้ว่าตีสองลูกขอยตีสี่เมียคนนั่งเผาเมื่อคืน
บ่แล้วตื่นมาตีสองนี่คือ อ่าหกโมงเช้า
จังนอนปะนี่
มา เอาอยู่หันแล้ว
แม่ เพิ่นบ่ให้ดอกแต่เพิ่นให้เฮาอุ้ม
แม่น
เพิ่นให้เฮาอุ้มน่ะย่าง
เอ เอหั่นนะ
แอว
อืม
พี่น้องเอ้ย
แบบเน็ตเน็ต้
โอ ยเนาะ
ดื่มดื่มดื่มนะ
มันยังมาตื่นมาตีชองแล้วเหรอไม่ได้นอนตั้งแต่
อืม
เพิ่นนี่ลูกข่อยบางมื้อบ่นอนเลยได้
บ่
ยาวเลย
นอนอยู่นอนสักบ่พอชั่วโมงแล้วก็ตื่นหั้นนะ
อืม
แล้วก็
นี่นอนอยู่
ยาวอีกบัดนี้ ยัง
พอได้พอได้นอนกะทั้งแม่เพิ่นได้นอนอยู่ละล่ำชั่วโมงสองชั่วโมง
ก็ปะปานกันนั่นแหละ
เอาไว้
อ่าพี่น้องเอ้ย
แม่ก็นอน
แต่ฮอดปีแล้วซ้ำลูกลุงเฮิมนี่ใครอยู่ดอก
นำนอน
สิสบายเนาะ
อ่าแม่นฮอดปีแล้วใครได้บ่บุญโอ้หรือว่าห้าเดือนหกเดือนนี่สินะ
เอาใจแม่ก็พอ
ข่อยมีแนวเจ๊อยู่ก็บ่ได้เอามาให้เจ้า
มีนะเจ
อ่า เอ้าพอจอยเราสั่งอันนั้นอันแบบอัน อุ้มมาเด้
อ๋อปีบ่
มันสิได้บ่มันยังบ่แข็งเด้บ่บุญเอ้ย
แม่นเป็นเปอัน
แต่โอ้บ่ เออมันเป็นเพ
เอออันเป็นเป็นเป็นคือเพ
อ๋อเปใหญ่ๆเห็นบ่
มันเป็นคือเพเห็นอยู่น้ำมันน้ำเพจแต่
อะไร
เจ้าจะเอามาให้ข้อยบ่
เออข่อยสั่งมาเออพอจอยมาให้รู้ไงวะ
มาขายต่อบ่หรือแบบใด
เขาก็มาซื้อขาย
บ่บ่ต้องถามรัฐก่อนไหนบางเทื่อว่าไปมาเอ้าสอง
จุดประสงค์อะไรติ
เอ่อสองสามร้อยสี่ร้อยพอแห้งแด้ข่อย
ว่า ขายขายไปยังไงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวคนเมื่อนี่เอามาให้
<laughs> เออ
เวลา อุ้มเขาอุ้มแล้วเขาบ่ปวดแขนนะ
โดยโดย
เพื่อกันกับพระเจแพ้นี่แล้วมันเป็นอัน
เปเปอ๋อข้อยเห็นเพิ่นมันโฆษณาอยู่ในในในเฟซ
อืม นั่นหรอ
อ่าอ่าอ่าแต่ว่าเบิ่งดีๆแล้วมันแน่นหนาอยู่บ่
โอ้สายเด้บางไงหนึ่ง
บ่ว่าเผื่อไว้ให้ได้พี่น้องเอ้ย
อืม
หลุดปุดแล้วพอแห้งอีกแล้ว
แม่นแม่นแม่น
อ่าต้องเบิ่งคักก่อนนะ อ่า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 พี่น้องเอ้ยใส่ไปทางไหนเบิดเลย
แข็งแรงทนทาน จัก
อ่าขึ้นกันรอบนี้ก็ เจ้าเอารถเจ้าไปเนาะ
ด้วยเพราะว่าข่อยมีว่า
อ่ามีเครื่องบ่
เครื่องน้ำสาบุญมาหน้าอยู่
เออเดี๋ยวสิไปเอาอยู่หันเอาเล่าหันอ่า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 พี่น้องเอ้ย
แม่น <coughs> แม่น จักมีหยังแหน่เราบอกแต่โดนน่ะ
โดยเพราะตอนแรกกับบริก็ว่าจะเอารถขึ้นนะแต่ทีนี้มันมันคือมันคือหลายคันแท้นะ
อืม
แต่นั่นกับโบแม่คันบ่ได้ไปน้ำบ่เชียงก็สิไม่ได้นั่งน้ำเจ้า คันหนึ่งสามคันหนึ่งสองพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าเพราะว่ารถข่อยนี่มันต้องได้ไปเช็ค
อื
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องย่ำเสียเวลาหั่นน่ะ
แม่นนะ
ขึ้นแบบกระทันหันโพดพี่น้องเอ้ย อ่าอ่าอ่าไปปานนี้บ่เชียงไปแล้วบ่เจ้ามามามา ผมมีแนวให้ได้มื้อนี้
ไปแล้วไป
โอ้ยเดินทางบ่
อ่ะฮะ
ค่าเติมน้ำมันบ่
จักมันอยากได้มาก่อนมาโอ้มาล้มกันก่อนเฝ้าได้ ไม่ว่ากันไร
มีแต่บ่เชียงบ่เดี๋ยวนี้
มีเบิดนั่นแหล้วเจ้าพร้อมลุงเฮิมพร้อมนะ บ่ได้ บ่แม่นให้จุมเจ้าดอกเลย
หายไปซะ
ให้ลูกๆ
อืมเนาะ
ให้น้องวาสนาให้น้อง
ข่อยสิได้อันนั้น
เปลว
สิได้ยืมเงินลูกไปก่อนแล้วซะมื้อนี้
ให้ โดย
เว้าได้นี่
ให้น้อง เนนี่ เนาะ
อืม
ยืมก่อนได้เนาะ
อ่าโดย
โอเค
ยังบ่อิ่มเนาะเจ้าก็กินแต่หึง
ว่าบ่บ่บ่ได้อิ่มได้ข่อยน่ะ
โอ้ยโคตรว่าอืมกูเดียแท้นี่
รุ่นกินแบบว่า ต้องกินรุ่นให้เบิดได้ข่อยน่ะ
นั่นแหละไปแกะกินแต่แบบมันแนวแซ่บๆ แนวมันบ่เป็นเป็นมีวิตามินบัดบ่กินได้
โพดโพเนาะ บาบุญนี่พี่น้อง
อืม
อ่า
กินแต่ชิ้นแต่ไข่หัวหางบัดปล่อยไป
เอาเลยหาเงินบ่เห็นบ่
บอกว่าให้มันลุกต่อ
เอ้าบ่บุญว่าแล้วก็ได้อิ่มแล้วบ่
คนแหละ
อ่ะบ่อิ่มก็สิอิ่มแล้วบัดนี้ เอาเว้าได้นี่
มันก็ เพิ่นฝากเงินมาให้คนละห้าร้อยบาทเด้อบ่บุญเด้อ
อืมโดย
อ่าให้น้องวาสนาวาสานพอได้ซื้อ อ่าให้บ่บุญก่อนเนาะมันได้สามแสนปลาย
ๆโดย
พี่น้องเอ้ย
ขอบใจเด้อ
ห้าร้อยบาท เนาะ อ่าเอื้อย เอ่อเอื้อยยุวาลี อยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยยุวาลีเนาะใช้ลุงเฮิมบาทนี่ เอาบ่เชียงเจ้าเนาะ
โดย
เจ้านี่สิ เฮ็ดจังไดก็ มันปลายมันน่ะ
เออบ่เป็นหยังเบยก็ได้อยู่
เออเลยเลยแล้วก็เจ้าไปแบ่งกับอันอันลุงเฮิมเด้อ ได้ปลายมันหั้นนะเพราะมันคนละเช้าปลายพันเด้
ใช่ อ๋อเกินได้นี่เนาะ
เอามันเกินเลยตัวนี้เป็นลุงเฮิมเราจะได้สามแสนนี่
ที่ นึกว่าเกินก็กำลังดีใจ
ปลายมันน่ะอยู่น้ำเจ้าคอยบ่มีเงินน้อยเด้ แต่ว่าเราใจดีกันเราให้เจ้าเลยกันแล้วแต่ตัวนั้นก็ได้
โอ้เราใจดีอยู่แล้วลุง บ่หลังลายแล้วใช่ไหม
เออ พี่น้องเอ้ย ฝากมาให้หลานๆนี่แหละเนาะเป็นก็ให้น้องยูริน้ำยูคนละห้าร้อย
โดย
ให้น้องบิลลี่น้ำเน่
และข่อยก็ พอได้นมพอดีเลย
ก็ได้ ได้เพมเพิร์ด ให้ดอกสองสาม
เห็นเพิดนี่ร้อยร้อยชิ้น
ไปโรง เรียน
อันซองซองอันคอยซื้อนั่นร้อย เท่าไหร่ก็ฮะแสนหกโอ้ย แม่นแหละแสนหกสิบกว่าพันแสนหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละ
ข่อยซื้อมื้อนั้นคือแพงเนาะแปดแปดสิบสี่ชิ้น
หรือ มันขึ้นหรือบ่
แปดสิบสี่ชิ้นสามแสนปลาย
อืม อ่าอ่าอ่า
ของแพงนะมัน
แม่นมันก็ขึ้นตามอันนี้เนาะ
เพิ่มขึ้น
โดยพี่น้อง
หึ ยังนั่นเห็นยังน่ะเฮ้ย เออ
ลุงเฮิงมันยังอวบอวบอวบอยู่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
นี่
ยังแล้วบ่
อ่ะป้าก็ได้มาเขาเดียวปะพี่น้องเพราะว่าวันนี้คือสิพาไป
อ่ะ โดยข้าวได้ข้าวถอยรถในข่อยได้
แม่นเลย
ทางข่อยจะดูอยู่
เดี๋ยวสิเมื่อเก็บเสื้อผ้าก่อนเนาะพอดีแล้ว
อ่า แม่นเลยพี่น้องเอ้ย เอาล่ะ โอ้ยตกใจได้บ่บุญเลย อันน่ะ มีทางเอื้อยเพิ่นฝากเงินมาให้เนาะห้าร้อยบาทโดยให้น้องนี่นี่พี่น้องเอ้ยปลายมันอยู่น้ำ หน้าเชียงพุ่นเด้อ มันบ่มี
ไปแล้วไม่น่าวะลูก
โดย <laughs> ไปมีเงินน้อยบ่แลกแน่
เลขในเด้อ
<laughs> บ่บุญมีบ่
ฮะ
มีใบชาพันบ่แลกแน่
บ่มีเลย
ฮะ
ฮะ
บ่มี
อยู่รถผู้ได้มีอยู่ค่ะอยู่รถ
มีใบเดียวนี่แล้วนี่นะ
เอ้ยอย่าดอก
อ่ะจ้ะเนาะเดี๋ยวจังนี่กัน
โอ้พี่เลี้ยงบ่วันนี้
เรียก
อ่า
มีพี่เลี้ยงคือกันเนาะ
ข่อยไปทั้งที่นี่ต้องเดือดร้อนพี่น้องนี่ได้ประบุญได้บ่ดีได้
อ่าข่อยก็
มีคนขึ้นไปนอนน้ำหลายคนอยู่เนาะ
มีพี่เลี้ยงไป
โดย
ตลอดแล้วข่อยให้ลางานเลยวะให้ออกจากงานเลย <laughs> บ่แม่นให้ลาวะ
ออกจากงานเลย
<laughs> ขึ้น
ออกจากงานเลย
ขึ้นไปเหนือน้ำเทือเดือดร้อนพี่เดือดร้อนน้องอะดิยังไงอีกกระถึกหนึ่งน้องพี่น้องเอ้ยเอ้ามีแต่ว่า ให้ เจ้าขอบบุญขอบคุณเพิ่นก่อนอ่ะไอ้ลุงเฮิมมาเนี่ยเนาะลุงเฮิมมันก็ได้มาลุง
โอ้ย
โอเคแล้วบ่
โดย
คือสีหน้าเครียดๆแท้เป็นอะไร
ยางแตกบ่
หนูมีเงินเติมน้ำมันบ่ได้ได้เดี๋ยวนี้
เครียดได้ว่าที่ค่อยกันเอ้ยมา
เออไปก่อนไปก่อนอ่ะ
มามาใช้ไม้อยู่ใช้แหละพี่น้อง
เดี๋ยวให้ป้าบุญก่อน
เอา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 
มาบุญก่อนเนาะ
โดย
เอื้อยยุวลี
โดยโอ้ย
เอื้อยเอื้อยยุลีก็ได้เอาจะง่าย
โอ้ยโอ้ยยูรี
<laughs> แต่ชื่อเราเอื้อยยุวลียันมาห้อง
เอ
ยู
อ
ยากนะ
วดีได้
ยุวลี
ยูวดี
ยู
ยุวลี
ยุ
ยูวดี
อ่า
อยู่ทางต่างประเทศเด้อ
โดยโดยโดยขอบคุณขอบคุณอ่ะทั้งเอื้อยอ่ายุวดีเนาะโดย
หาเงินให้น้องๆยุวลี โดย
ต่างๆประเทศฝากเงินมาให้อ่าหลานน้อยอ่าน้องวัฒนาเนาะขอให้เอื้อยจงอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะเฮ็ดธุรกิจการงานใดก็ขอให้รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนาะโดยขอบคุณขอบคุณหลายๆเจ้าสาธุไป
โดย สาธุเนาะโดยพี่น้องเอ้ย
แบบจดจะน้อง
อ่าสักเล็กสักน้อยพาออกไปจะพากระดา เตรียมเดินทางแล้วบัดนี้
สวยนะเนาะ
ทางแม่น้องนี่นี่ก็เก็บเสื้อผ้าบุบบับบุบบับ
โดยนั่นแหละยังบริยังว่าน่ะไปทีเดียวก็เดือดร้อนพี่น้องนี้ยังวะ
เนาะ
นี่
ขอบคุณในหลายๆเด้อเนาะทางเอ้ย
ยุวลี
ยูวดีเนาะอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะได้นำปัจจัยให้ทางบอดี้ให้มาเป็นสะพานบุญ
โดย โดย เจ้า
อ่ามามอบให้ทางร้านน้อยนี่แหละเนาะ
ลูกๆ
โดย
ทางเปียวดิน
หลานๆ
บ่เป็นหยังเอาว่า
แล้วก็ทางเอเบล เดี๋ยวจะเอาไปมอบให้ทางเพิ่นโตอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ทางลุงอีกแล้วยังค้างอยู่
ขายจังไง
ปลายมันนะลุงคนละชาวปลายพัน
ไปได้ลุงนี่ สบายทัน
บ่เป็นหยังดอกให้น้องอีเวลน้องเปลวก็ได้ดอก
อ่า โดยโดยโดย
อ่านเว้า เนาะ
เอามันต้องตามนั้นเลยเนาะเพิ่นอนุญาตก็เจ้าก็เอาบัดนี้
อ่าจังใดก็ โดย แม่น อ่าเพิ่นอนุญาตแล้วเนาะขอบใจหลายๆเด้อลุงเด้อ
ก็อยากได้ยินความเนียนดิ
เอาอนุญาตเด้อเด้เนาะ
เออ เอามันเป็นการลักทรัพย์ได้เนาะแต่เพิ่นบ่อนุญาตเนาะเอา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 
แม่น คือทุกสิ่งทุกอย่างอนุญาตนะเฮาก็สบายใจ
สบายใจพ
เนาะเฮาบ่ได้ไปอันนี้เด้
ี่น้อง โดยโดยโดย
โดยฮะจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณอีกรอบหนึงเนาะทางเอื้อย
ยูลี
ยุวดีเนาะอยู่ทางกับต่างประเทศและภายในครอบครัวเด้อเนาะให้อยู่ดีมีแรงสู้กายสบายใจ
โดย เจ้า
อ่าธุรกิจการงานก็ขอให้ร่ำให้รวย
ลุงไปหาโทรศัพท์ก่อนบ่ เห็นว่า
อ่าให้ปังเนาะ
มีเวียกเนาะไปรับก่อนก็ได้บ่เป็นหยัง
เดินทางอ่าไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดและปลอดภัยเด้อเนาะสาธุเนาะผมขอบใจหลายเนาะ
โดยเอาสาธุพี่น้องเอ๋ยเนาะ โดย อ่า
เสียงอันอยู่วัดเพิ่น
อ่าเพิ่นเทศเพิ่นหยังเนาะเออ
กำลัง สวดแล้วก็ทางพระเพิ่นจะชันเข้า
อืมตอนเขาเช้าเนาะจนสายเลย
เช้า
สิบโมงเลยนะ
เพิ่นเพิ่นยังบ่ได้ฉันก่อนเลยเนาะ
แม่น ยัง
ปกติเพิ่นต้อง
บ่
ฉันก่อนบ่
ปกติฉันตั้งแต่พุ่นน่ะแต่ว่ามื้อนี้มันเป็นวันพระใหญ่น่ะคนหลาย
เป็นมีมีมีการมีงานกะ
บ่บ่ได้ฉันเนาะมัน
เพิ่นต้อง
แม่น
ยกใส่บาตรก่อนเนาะ
ทำ ทำกิจ
แล้วเบิดพุ่นแล้ว
ทำกิจให้มันแล้วก่อนแล้วก็จังจังซั่นให้ผู้ใดโทรป้าจ้อยบ่ฮะ
สบุญ
สบุญบ้านนา
มาสาวบ่เชียงขออนุญาต
ป้าป้าป้าไปคือกันแล้วไปเตรียมตัวเนาะ
ก่อนได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดย
ป้าป้าอาบน้ำอาบใน
เดินทางก่อนเนาะ
โดยโดยโดยพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
โอเคโอเคไปพี่น้องเอ้ย
ก่อนบ่ใช้ข่อย
จักหน่อยแล้วกัน
ยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ลุงยังอยู่
เก็บของของแล้วก็ยังเข้าไปเลย
ว้าวพี่น้องเอ้ยข่อย
ไป
ว่าจะออกโทรหา
ก็ได้เนาะ
อ่าจะได้วุ่นวายกระทึกนึกน้องพี่น้องเอ้ยเอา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 
เอา โดย เตรียมข้าวเตรียมของกันว่าไปนอนน้ำสาว ทางแม่น้องนี่ก็เอา
โดยลูกๆหลานนี่แหละ
โดย มาพี่น้องเอ้ยจังไดก็ สิ่งแรกนะพี่น้องลุงก็ กราบขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจเด้อเอื้อยยุ
เอื้อยยุวลี
วาลีพี่น้องที่เพิ่นได้เงินอะไรฝากเงินมาให้ทางลูกทั้งหลานเนาะทั้งน้องเนเน่แล้วก็ทั้งน้องยูริน้องวัฒนาน้องอีเวลน้องเปล
โดย เจ้าเจ้า ได้เบิดน้องบิวก็ได้
น้องบิวลี่พี่น้องเอ้ยก็สี่ห้าชีวิตตัวน้อยเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องจะได้กราบ
โดย โดยโดยโดย
ขอบบุญขอบคุณเอื้อยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้อ่าเอื้อยมีแต่ความอยู่เย็นเป็นสุข ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการให้ธุรกิจการงานยังอยู่ก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อเอื้อยเด้
โด
อประสบ
ย
ผลสำเร็จในหน้าที่การงาน
โดยโดย
ทุกๆทุกๆอย่างที่เอื้อยเฮ็ดอยู่ ขอให้เจริญในศีลในธรรมเนาะก็ขอให้
เจ้า
ร่ำๆรวยๆโชคดีตลอดปีตลอดไปพี่น้อง โดยสา
โดยสาธุเนาะพ
ธุพี่น้องเอ้ยี่ เลย
น้องเอ้ยโดย
กระวนกระวายสับสนในตอนนี้ก็ได้หมุนหมุนหน้าหมุนหลังอยู่
จักมีหยังเนาะ
แม่นใส่บาตรมาแล้วบัด้แล่นนั่นว่า
โอ ยเนาะเช็ดกินแน่กับปานนั้น
มา เฮ็ดกินแน่นู่นนี่นั่นนะแม่โอ้
อ่ามามามาขอถ่ายรูปหน่อยใส่บ่เชียงจังหน่อยมา
ย โดย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนเวลาแป๊บหนึ่ง อ่า
โดย ครับผมสวัสดีครับน้องครับ
พี่น้องเอ้ย โอ้ได้เงินแล้วไปไปไปมั่นบาทนี่โคตรร้องพี่เจ้า <laughs> โอ้ยชิรักไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เอ่อบาลีเองขอโตวเดินทางก่อนบัดนี้เดี๋ยวพาขึ้นเหนือเนาะพี่น้องเนาะอ่ามีแต่ว่าขอบุญขอบคุณทางเอื้อยยุอาลีเพิ่นได้หลายเด้อพี่น้องเด้อให้เพิ่นร่ำๆรวยๆสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะไปสำหรับคลิปนี้อ่าไปก่อนพี่น้องเอ้ยขอบุญขอบคุณเพิ่นอีกรอบหนึงฝากเงินมาให้ลูกๆหลานๆเนาะโอ้ยว่ายังบ่อันนั้นแหละผิดบ่ผิดบ่ถูกแล้วบ่ได้ก็ได้พาวเนาะพี่น้องเนาะพอทางป้าทางหยังเพิ่นก็รอเดี๋ยวขึ้นไปเฮือนเพิ่นเดี๋ยวขึ้นไปนอนนำเมียบ่ลีพี่น้องเอ้ยทางป้าทางน้องๆเพิ่นเนาะอ่าขึ้นไปอันน่ะไปนอนเป็นหมู่เป็นคู่กันเพื่อบาลีลงมาสองมื้อสามมื้อพี่น้องเอ้ยเอามีแต่ว่าให้เอื้อยเพิ่นสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเนาะกับบุญที่เพิ่นได้สร้างมาอ่ะแต่เพิ่นที่เพิ่นได้เฮ็ดมาหั้นแหละพี่น้องให้บุญกุศลนั้นส่งผลกลับไปหาเพิ่นให้เพิ่นร่ำๆรวยๆสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเด้อร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆพี่น้องเอ้ยสาธุไปสำหรับคลิปนี้ให้อยู่ดีมีแฮงเจริญในศีลในธรรมเบิดสุผู้สุคนไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายเด้อโดยสบายดี